โอ้ยโอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะสู เป็นตาแซ่บเนาะโอ้ยคนมีเงินเนาะกูกินต้มมาม่าเด้อกูกินต้มมาม่า ใจเพิ่นเลิศเนาะโอ้ยเพิ่นขี่รถสี่ห้าประตูพุ่นเด้อเพิ่นไปนั่งริมโขงริมโขงพุ่นเด้อ <laughs> ไปทำกันแน่โอ้ยตายแล้ว เอามาเลยเอามาเลยขามันขามาเลยขามาเลยมึงเจอ เออ แล้วแต่ตัวเนาะเดี๋ยวเฮ็ดหยังก็เฮ็ด เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเฮ็ดไปโลดเออสงคราม สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะ จริงๆ อีหลีครับพี่น้องเอ๋ย นี่แหละเขาเรียกว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารรู้เขาต้องรู้เราด้วย เป็นไงล่ะ วันนี้ไอ้ไหลมันต้องโดนมันต้องร้องไห้นะ ขอแล้วครับขอแล้วครับ ไอ้ไหลต้องตาย วันนี้ต้องลงวันนี้ต้องนั่นต้องนี่คุกเข่าอาขันห้ามากราบตีนอย่างนั้นอย่างนี้200,000 300,000ต้องเตรียมตัวไว้โอ้โห เป็นไง ไป เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปอำเภอดงหลวงไปเอาใบบัวบกมากินไป ใบบัวบกกับผมกินแก้ช้ำในกินแก้ช้ำ <laughs> แล้วที่สำคัญ เดี๋ยว แค่ไอ้ไหลแค่ไอ้ไหลนี่มึงยังพร่ำขนาดนี้ มึงเอากูให้ลงก็แล้วกัน แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม ไม่อยากจะคุยเรื่อง อันนี้นิทานเป็นนิทาน ท่านลองคิดดูสิ คิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองแน่เหรอ นิทานในศาลไคฟง นิทานในศาลไคฟงในชั้นอุทธรณ์น่ะ ของคดีในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงน่ะมั่นใจเหรอ วายมั่นใจเหรอวาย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  ฮะ คดีอยู่ในศาลไคฟงนะมั่นใจเหรอ มั่นใจเธอตายแล้ว มึงแหกขี้ตาออกจากกะโหลกเปิดจากกะลา ออกจากกะลา มึงคิดว่ามึงเก่งมึงแน่มึงออกจากกะลา แล้วไปรับฟังคนอื่นบ้าง ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์คดี ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยมึงเปิดออกจากกะลาหน่อยเข้าใจไหม อย่างนี้บ่หูนะมึงได้ยินบ่หูนะหูนี่ได้ยินหูนี่ <laughs> มึงรู้ไหม ทนายเก่งๆหลายๆหลายๆท่านนะ เขาวิเคราะห์ว่ายังไง ไปเลี้ยวซ้ายเข้าดงหลวงเอาใบโบวกมาแดกไป จะบอกเฮ้ยก็เป็นลักษณะเฮ้ย ก็เป็นลักษณะเฮ้ย ส่วนอียานบานตะไลมึงก็หลอก FC ไป อียานบานตะไลก็มึงก็กี่ตัว FC ไป วันนี้นะคะไอ้เหลงตายแน่นอนค่ะไอ้ไหลจะคลิปแล้วมือนี่มันไหลไปจะคลิปมือนี่นะมิแต่บักไหลมือนี่นั่น มันไหลไปหอดสายจะแม่นมันคักมันแน่ แต่ละมือแต่ละเว้นแต่ละมือแต่ละเดนนี่โอ้โหครับบ่มีบักไหลในแต่ละคลิปนี่มันจะตายติบัดนี้ เป็นไหนบัดนี้ ไอ้ไหลต้องตายมึงก็พูดไป แล้วที่สำคัญนี่นะ ผมก็ไม่อยากจะคิดอันนี้เป็นการคาดเดาอันนี้เป็นนิทานเรื่องเล่า อยู่ในศาลไคฟงว่า ในชั้นอุทธรณ์ท่านอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงถ้ามันไม่เป็นดั่งฝันมึงล่ะ ถ้ามันไม่เป็นดั่งฝันในสิ่งที่อีบันตะไลได้พูดไว้ล่ะ ก็สิบอกแบบ ตายแล้วโอ้ยกูจะเอาหน้าไปไว้ไหนตายตาย ก็สิบ่เป็นซุ่มหอยแดดเดียวจะเป็นยังล่ะครับพี่น้องเอ๋ย นั่นแหละ ต่อมาเนี่ย ท่านรู้ไหมว่าในสิ่งที่อีบันตะไลนี่นะอีอันบันตะไลสิ่งที่มันทำอยู่เนี่ย คืออะไรรู้ไหม แต่ก่อนเนี่ยนะ ขอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนิดหน่อย แต่ก่อนก็จะมีแมวตาเพชรที่คอยเสิร์ฟอาหารให้ เสิร์ฟอาหารเสิร์ฟข้อมูลให้ เอาข้อมูล ไปให้อียานเสวยแดก มีข้อมูลนั้นข้อมูลนี้เขาก็หาให้ ทีมงานของพี่รถก็หาให้ เอาไปให้มันเสวยคิดว่ามันโอ้โหเป็นผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักทนายก็ว่ากันไป เขาก็มีความน่าเชื่อถือ เพราะข้อมูลแต่ละอย่างแต่ละอย่างเขาก็มีความน่าเชื่อถือ เพราะได้ข้อมูลมาจากแหล่งข่าวที่เป็นจริง เหมือนวันนี้ เจ้าของตุ๊กตาไป กินข้าวกับทนายก็เอาอันนี้ก็รีบโพสต์ แล้วคนก็ไม่เข้าไปดูเยอะแยะมากมายเพราะคิดว่ามีข้อมูลอะไรดีๆบ้าง สุดท้ายก็ไม่มีอะไรจะพูดนั่งเกาหอยอยู่นั่นแหละ แล้วทีนี้ท่านรู้ไหมว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปคืออะไรรู้ไหม อีบันตะไลนี่จะบ้า ทำไมถึงบ้าหรือ ทำไมถึงจะออกมาแฉโน่นนั่นนี่ ดีไม่ดีมันจะออกมาแฉลูกนอกไส้มันด้วยซ้ำ แล้วมันจะทิ้งขี้ให้กับคนอื่น มันเป็นแบบนี้มาโดยตลอด แต่ก่อนก็โอ้โห
แม่แมวอ่ะพี่แมวน่ารักที่สุดเลยนะพี่โรสอ่ะโอ้ยรักมากเลยนะคะขอบคุณนะเอนะคะ
ฮะ ทุกวันนี้เป็นไหนเป็นไหนครับพี่น้องเอ๋ยขิววันจีเกือบแล้วปะเนี่ย สิ่งที่เขามีอยู่คืออะไรความน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือของอียานเนี่ยมันได้ทำลาย มันได้ พังทลายลงไปเรื่อยๆ ทุกวันทุกวันทุกวันคือความน่าเชื่อถือของผู้หญิงคนนี้คือพังทลายลงไป ยิ่งวันนี้ยิ่งเละตุ้มเป๊ะครับพี่น้องเอ๋ย ความน่าเชื่อถือนี่พังทลายหมดแล้ว แล้วที่สำคัญความน่าเชื่อถือพังทลายแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรรู้ไหม สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนเขาไม่ไปดูเพราะไอ้นี่หาอยู่หากินกับการที่มียอดวิวมี YouTube ทั้งสองช่องของเขา เมื่อความน่าเชื่อถือพังทลายลงไปแล้ว คนก็จะไม่ไปดูคลิปอีนี่ก็จะไม่มีรายได้ ไม่มีเงิน เมื่อไม่มีเงินแล้วมันจะไปแว้งกัดใครมันก็จะไปแว้งกัดลูกมัน แล้วมันก็จะบอกว่าได้ข้อมูล ผิด ที่ได้ข้อมูลผิดมาจากใครก็มาจากลูกนอกไส้มันมันจะโบ้ยขี้ไปให้ลูกนอกไส้มันทันที เหมือนที่มันทำกับทุกๆคนที่ผ่านมา เพื่อรักษาน่านน้ำรักษาผลประโยชน์ของมันคือความน่าเชื่อถือ ตอนนี้มันไม่สนใจเห็นไหม ขนาดเรื่องอยู่บนศาลมันยังเอามาทำคลิปเลย มันไม่ได้สนใจว่าลูกนอกไส้มันจะอยู่ในสภาวะอะไร คนที่เป็นพ่อคนที่เป็นแม่ ต้องรู้ว่า สิ่งที่พูดออกไปแล้วมันเป็นการทำร้ายลูกกูกูทำไหม ถ้าเป็นคนอื่นไม่ทำ ฉันไม่ทำเพราะถ้าฉันทำคลิปแบบนี้ออกไปลูกฉันเสียหายเพราะฉันรู้ข้อกฎหมาย แต่สำหรับอีบันตะไลคืออะไรกูทำ ลูกของกูจะเป็นจะตายก็ช่างแม่งมึง แต่กูทำไปแล้วกูได้ยอดวิว กูไม่สนใจ กูไม่สนใจเลย